ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลมาอยู่ที่สวนกล้วยไม้นะครับแห่งหนึ่งนะครับในอำเภอ ดอนตูมนะครับซึ่งก็ เป็นสวนกล้วยไม้ที่ เป็นสวนใหญ่นะครับแล้วก็มีระบบการจัดการบริหารสวน ค่อนข้างจะเป็นระบบนะครับ เป็นอีกสวนหนึ่งของ การทำงานแบบ มืออาชีพนะครับเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับก็คือสวนคุณดึงนะครับซึ่งคุณดึงเนี่ยผมเคยทำนำเสนอเกี่ยวกับ สวนแห่งแรกไปแล้วครั้งหนึ่งครับก็คือสวนที่ทำเกี่ยวกับ กล้วยไม้ดินหรือสปาโตคอติสแต่วันนี้ครับ ไม่ได้มีแต่กล้วยไม้ดินอย่างเดียวนี่เป็นอีกสวนหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งก็อยู่ห่างกัน ประมาณสักสิบกว่ากิโลนะครับซึ่งสวนนี้ เป็น สวนที่ อนุบาลไม้เล็กด้วยนะครับแล้วก็ทำไม้เรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปชมสวนของคุณดึงสวนนี้กันครับ พามาชมนะครับ เรียกว่าเทคนิควิธีการในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้นะครับตามลำดับตั้งแต่ออกขวดมาเลยตั้งแต่ต้นยังเล็ก ผมมิตรชนก็เคยทำ ว่าการออกขวดเขาออกขวดอย่างไรมาแล้วทีนี้มาดูขั้นตอนการเลี้ยงไม้เล็กกันนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณที่อนุบาลไม้เล็กนะครับ ซึ่ง เป็นไม้ที่แผ่ไว้บนสแลน ครับอันนี้เวลาออกขวดล้างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาก็เลี้ยงแผ่ไว้แบบนี้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญครับ เออบางท่านอาจจะไม่รู้แล้วก็เรียกว่าเอ๊ะมันจะรอดไหมเอาไว้แบบนี้รอดครับแต่ที่สำคัญครับดูบนด้านบนครับ จะต้องมีเอ่อเรียกว่าพลาสติก เพื่อที่จะ กันน้ำฝนนะครับแล้วก็รองด้วยสแลนอีกหนึ่งชั้นเพื่อเป็นการกรองแสง ก็เรียกว่า เอ่อบางท่านเนี่ยออกขวดไม่เป็นนะครับก็แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถจะไปดัดแปลง ดำเนินการในเรื่องของ การ เลี้ยงไม้เล็กนะครับได้อย่าง มีเปอร์เซ็นต์รอดที่สูงนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าไม่เห็นภาพนะครับ ก็จะไม่รู้ว่าเขาทำกันอย่างไร นี่เลยครับ สวนนี้เป็นตัวอย่างของ เอ่อเรียกว่าระบบการบริหารจัดการแนวใหม่นะครับระบบน้ำ ระบบ ต่างๆในเรื่องของการให้ปุ๋ยเนี่ยมีวงรอบที่จะให้ปุ๋ยชัดเจนแล้วก็น้ำก็ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ จะเห็นว่า เอ่อกล้วยไม้เนี่ยครับเขาแลดูแบบ สมบูรณ์และแข็งแรงมากนะครับแล้วเขาวางเนี่ยเขาไม่ได้วางแบบเป็นกระจุกนะครับมีการเป็นเรียงกันเป็นแบบจงใจวางครับ ก็ถือว่ามิสเตอร์ชลก็พามาดูนะครับ เทคนิควิธีการเลี้ยงไม้เล็กหลังจากที่ออกขวดแล้ว สกุลอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ถ้าจะให้ดูแล้วเนี่ย ต้นเขาก็จะลักษณะคล้ายๆเหมือนกับพวก อืม ไม่แน่ใจนะครับ เอ่อ พาราฟาแลนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าลักษณะวิธีการปลูกเลี้ยงก็เหมือนกันครับ เรียกว่าของบุตรแลนนะครับ ก็มีสูญเสียบ้างนะครับ มีตายบ้าง แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะรอดนะครับ ก็เขาบอกว่าออกขวดใหม่ๆ ให้ระวังเรื่องน้ำฝนนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำฝนลงมาโดนเต็มๆเนี่ย เขาจะเน่าได้ นี่พอใหญ่ขึ้นมาหน่อย เขาก็จะเอามาหนีบในกระถางนิ้วนะครับ ซึ่งก็อันนี้ก็เป็นพวกสกุลแคทริยา ถ้าดูจากต้นนะครับ เขารอดดีแล้วเนี่ย ต้นสวยแบบนี้แล้วนะครับ เขาก็จะเอาไปขึ้นกระเช้าขึ้นตอขึ้นกระถางอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่ากระบวนการกว่าจะได้ต้นไม้สวยๆมาสักต้นหนึ่งนี่ครับ ใช้เวลาจริงๆ สำหรับโซนนี้ก็เป็นโซนที่เมื่อสักครู่นี้เราดูในเรื่องของ อ่าการปลูกเลี้ยงลงกระถางเจี๊ยบกันแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็พอต้นเขารอดดีแล้วเนี่ยแข็งแรงดีแล้วเขาก็จะมาปลูกลงกระถางแบบนี้ครับ แบบชนิดแขวนนะครับ โดยแยกเป็นกระเช้าละต้นนะครับ ซึ่งก็มีกระบวนการทำที่ เอ่อ เรียกว่าเยอะจริงๆ มากมายมหาศาลนะครับ ก็เรียกว่าทำกันเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนว่างั้นเถอะ นี่ก็มัดไว้เป็นชุดๆ ชุดละ ผมไม่แน่ใจว่าชุดละกี่ต้น สิบสองต้นนะ ชุดละหนึ่งโหลนะครับ เท่าที่ผมดู ก็อันนี้ก็พอเขาเริ่มสมบูรณ์แข็งแรงก็จะแยกย่อยไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็หาที่อยู่ให้เขาใหม่ ถึงว่าโรงเรือนเนี่ยเขาก็เตรียมความพร้อมรอไว้หมดแล้ว ก็เรียกว่าวันนี้พามาชม เรียกว่ากระบวนการและขั้นตอนในการเลี้ยงกล้วยไม้เกือบจะทั้งระบบเลยครับ หลังจากออกขวดแล้วเนี่ย อันนี้เขาจับมาแยกแล้วครับ จากที่เป็นมัดมัดพวงๆเมื่อกี้เนี่ย ก็มาขึ้นโรงเตรียมพื้นที่ไว้นะครับ แล้วก็นำมากระจายนะครับ เรียงกระจายกัน เรียกว่า รากเขาก็เริ่มที่จะสมบูรณ์แข็งแรงทิ้งรากสวยงามจริงๆนะครับ ก็แบบนี้เลยครับ ก็จะเรียงกันเป็นตับแบบนี้เลยนะครับ พอเสร็จจากกระบวนการตรงนี้แล้วนะครับ เขาก็เรียกว่าให้ปุ๋ยให้ยาเลี้ยงจนเขาเติบโตแหละครับ เดี๋ยวไปดูโซนที่เขาเลี้ยงจนใหญ่เป็นรุ่นรุ่นรุ่นไปนะครับ หลังจากที่เขาดำเนินการเลี้ยงแบบต้นเล็กๆนะครับ ตอนนี้เขาเริ่มเติบโตขึ้นจนใหญ่แบบนี้แล้วครับ รากก็เริ่มยาวขึ้นนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ก็เป็นอะไรที่ สวยที่นี่เขาเลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยครับแต่ละต้นนี่ แทบจะไม่มีโรค ใดๆเลยนะครับเท่าที่ผมสังเกตต้นสวยและสมบูรณ์เคยคุยกับคุณดึงนะครับก็บอกว่าถ้าของเราดีเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้นะครับเดี๋ยว คนที่เขาซื้อเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาหาเราเองนะครับเขาบอกอย่างนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเลี้ยงไม้ได้สวยงดงามจริง และที่สำคัญครับมิสเตอร์ชลเคยทำ คลิป ไปคลิปหนึ่งเรื่องสิบสองประการที่ควรทำนะก็คือเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของความสะอาดดูครับที่นี่เรื่องความสะอาดครับ เขาเรียกว่า สะอาดจริงๆนะครับไปเต็มที่แล้วครับตอนนี้พร้อมออกดอกแล้วก็ออกดอกแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันแล้วนี่นี่เป็นลูกผสม เรียกว่าช้างกับ บางกอกซันเซ็ตนะครับให้ดอกแล้วสวยงามมาก เดี๋ยวไปชมกันครับว่าสวยงามอย่างไรวันนี้นี่ โหเป็นกล้วยไม้ที่สวยงามจริงๆดูครับนี่ครับลูกช้างกับบางกอกซันเซ็ต ดูครับช่อเขาสวยเหมือนช้างนะหน้าตาเหมือนช้างเลย แล้วก็ช่อนี่โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ ก็พามาชม พามาดูกันโอกาสที่จะได้ชมได้ดูแบบนี้นี่ยากนะครับเพราะว่าถ้าสวนเขาไม่ให้อนุญาตให้เข้านี่ถือว่า เราก็ไม่ได้เข้าหรอกครับเพราะว่าเป็นความลับของสวนนะครับนี่ครับ โอ้โห ดูครับ ต้นนี้ก็ออกดอกน่าจะเป็นไม้เมล็ดนะครับซึ่งก็แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยสีผมสังเกตดูแล้วสีจะไม่เหมือนกันแต่สวยครับทุกต้นสวยหมดอันนี้เป็นสีชมพูแล้วหอมด้วยครับที่สำคัญเนี่ยผมมายืนอยู่จุดนี้นะครับมันออกดอกเยอะหอมฟุ้งเลยครับหอมเรียกว่าหอมแบบ กลิ่นแบบมันหอมจริงๆอ่ะ ดูครับตัวนี้ดอกออกโทนสีชมพูขาวขาวเรื่อยๆครับ โอ้โหนี่มันออกแบบนี่แทงช่อใหม่ๆเลยก็มีไม้กำลังสวยเลยครับ ดูครับ เรียกว่าอย่างที่คุณดึงว่านะครับถ้าของเราดีมีคุณภาพเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องขายไม่ได้
ครับก็สำหรับวันนี้ก็มิสเตอร์ชลก็พามาดูขั้นตอนการเลี้ยงกล้วยไม้เล็กนะครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยการออกไม้มาจากขวดนะครับแล้วก็เอามาอนุบาลเป็นไม้เล็กวางเลี้ยงอยู่ในสแลนนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยขยับลงกระถางถ้วยนิ้วนะครับมาลงกระถาง เรียกว่าขนาดใหญ่ขึ้นมาตามลำดับครับจน เลี้ยงไว้จนออกดอกได้จำหน่ายครับ ก็ ขอขอบพระคุณแฟนๆครับที่ติดตามรับชมก็สำหรับแฟนๆท่านใดที่ชอบอกชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับมิสเตอร์ชลด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดี